สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ทุกคนวันจันทร์นะคะที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะฟิล์มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำกำไรกันได้นะคะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแผนของเราเนี่ยเข้าหมดเลยนะคะ แล้วก็มี confirm สัญญาณเทรดด้วยใน Telegram นะคะ ก็หลายๆแผนเนี่ยก็ ที พี ไปนะคะ สวยๆเลย เรียกได้ว่ากำไรทุกวัน ที พี ทุกวันเลยนั่นเองนะคะ ก็ใครยังไม่ได้เข้าห้องนะคะ confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram นะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ คือไม่ได้อยากให้ทุกคนเข้าไปตามสัญญาณอย่างเดียวนะคะ แต่ให้ทุกคนนะคะที่ฟังฟิล์มอยู่ตอนนี้คือทุกคนมีความรู้อยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้แผนฟิล์มรอตรงไหนนะคะ รอที่กรอบที่โซนไหนนะคะ เทรดหน้าไหนได้เปรียบนะคะ พอทุกคนฟังคลิปนี้แล้วอ่ะค่อยไปเข้าห้อง confirm สัญญาณเทรดนะคะ แล้วรอจังหวะที่ใช่ คือถ้าเกิดว่ามี confirm สัญญาณเทรดไปแสดงว่าเฮ้ยจุดนี้สามารถที่จะเทรดได้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าอ๋อพอราคามาถึงโซนที่รอแบบนี้นะ ตัดสินใจแบบนี้นะ แล้วราคาเนี่ยมันไปยังไงมันไป ที พี หรือไป เอส แอล นะคะ ก็จะได้เรียนรู้จากแบบนี้ไปด้วยนะคะ โอเคไหมไม่ใช่การตามสัญญาณอย่างเดียวนะคะ ทุกคนต้องรู้เนาะว่าวันนี้แผนเราเป็นยังไงก่อน โอเคไหมคะนะคะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำนะคะก็คือพุ่งขึ้นมาเยอะมากใช่ไหมคะแล้วก็กำลังติดอยู่ที่ supply zone อยู่นะคะแล้วก็ sideway มาหลายวันมากๆเลยนะคะทุกคน sideway อยู่ตรงนี้นะคะประมาณสามวันแล้วนะคะเราจะเทรดยังไงต่อดีนะคะเดี๋ยวไปดูกราฟกันเลยค่ะเอาละค่ะมาค่ะมาดูกราฟกันนะคะก็อย่างที่พิมพ์บอกทุกคนเนาะเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสองนะคะวันนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วอะราคายังไม่ไปไหนเลยนะคะนี่ก็คือ sideway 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 อยู่แถวนี้โอเคไหมคะทุกคนซึ่งนะคะเราก็เล่นในกรอบ sideway นั่นแหละนะคะเพราะว่าเรารู้เทคนิคที่สามารถเทรดใน sideway ได้นะคะนั่นก็คือเทคนิคพฤติกรรมทองนั่นเองนะคะจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่าเทคนิคพฤติกรรมทองเนี่ยสามารถที่จะเทรดทองคำได้ในทุกสภาวะของตลาดโอเคไหมไม่ว่าเทรนเนี่ยจะเป็นขาขึ้นขาลงไม่ว่าจะเทรดตามเทรนไม่ว่าจะเทรดสวนเทรนหรือเทรดในช่วง sideway แบบนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะคะง่ายมากๆเลยนะคะพอเรารู้เรื่องของพฤติกรรมทองคำแล้วอะนะอ่ะเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามัน sideway อยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนจะเห็นไหมว่าใน time frame day เนี่ยเทรนเป็นขาขึ้นแล้วจำได้ไหมเทรนเนี่ยอัปเดตเรียบร้อยนะคะเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะจุดที่น่าสนใจในการ buy อ่ะแน่นอนก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะคะแถวๆนี้นะคะแถวๆราคาหนึ่งเก้าสามศูนย์จนถึงหนึ่งเก้าสองห้านะคะถ้าเกิดว่าราคาลงมาแถวนี้แน่นอนนะคะเราจะหาจังหวะในการ buy โอเคไหมอันนี้ภาพภาพใหญ่ก่อนนะเพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นในภาพใหญ่ด้วยนะคะถ้าลงมาแถวนี้ buy โอเคแต่ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันติดอยู่ใน supply เห็นไหม supply นี้นะคะราคาเนี่ยกำลังทดสอบอยู่นะคะยังเอาอยู่นะคะยังไม่ทะลุนะคะยังไม่ทะลุโอเคไหมซึ่งอย่างที่พิมพ์บอกทุกคนนะคะว่า supply เนี้ยมันไปได้ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะ มันไปได้ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะ แล้ว หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงพอสมควรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าราคายังติด supply นี้อยู่หรือติดอยู่ที่แนวต้าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มีโอกาสที่จะย่อ โอเคไหมคะ มีโอกาสที่จะย่อได้ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แท่งเทียนนี่ทุกคน แท่งเทียนปิดแดงด้วยนะคะ ปิดแดงมาแล้วหนึ่งแท่งนะคะ หมายความว่าอย่างไรได้บ้าง หมายความว่าหนึ่งมีโอกาสนะคะ ที่ราคาจะย่อลงได้ เพราะว่าเริ่มมีแรงขายเข้ามา โอเคไหมคะ สองอาจจะ sideway โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสรุปมัน sideway หรือว่ามันจะปรับตัวลงนะคะ ก็คือต้องรอดูแท่งเทียนนะคะ ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนวันนี้นะคะ ทุกคน ปิดแดง โอเค ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนวันนี้ปิดแดงแล้วทะลุแนวรับนี้ด้วยนะ เนี่ยแนวรับที่ฟิล์มวางไว้เนี่ยนะคะ ถ้าทะลุลงมาได้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าทะลุลงมาได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถึงจะ confirm การกลับตัว โอเคไหมคะ การย่อมีโอกาสที่จะย่อลงมาหา demand ตรงนี้นะคะ แล้วค่อย buy อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนวันนี้ไม่ได้ปิดแดงแล้วก็ยังยืนเหนืออยู่ ต่อให้มันจะเป็นสีแดงเป็นสีอะไรก็ตามนะคะ เป็นสีเขียวก็ได้ ถ้ามันยังปิดยืน แบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ sideway ต่อ หรือมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้เช่นเดียวกัน โอเค เพราะฉะนั้นแท่งเทียนวันนี้สำคัญมากนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูนะคะว่าปิดเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ปิดใต้แนวต้านได้หรือเปล่านะคะ ปิดใต้แนวรับตรงนี้ได้หรือเปล่า โอเคนะ อ่ะ ทีนี้รู้แล้วนะคะว่ามีโอกาสที่จะย่ออยู่แต่ติดแนวรับอยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ สี่ชั่วโมงนี้ก็โอ้โหชัดเจนนะคะว่ายังไม่ไปไหนเลยนะคะ ยังคง sideway อยู่ แล้วก็มีจุดนี้นะคะที่เป็นแนวรับ อ่ะ เดี๋ยวนะ จุดเนี้ย หนึ่งเก้าห้าสอง นี่แหละ หนึ่งเก้าห้าสอง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นี่แหละ แนวรับเนี้ยนะคะ ยังคงรับราคาอยู่ แล้วก็ล่าสุดปัจจุบันเลยเนี่ยก็ยังทดสอบอยู่ที่แนวรับนี้นะคะ ถ้าไม่หลุดนะทุกคนก็จะเด้ง จากจุดเนี้ยเห็นไหม รับเนี่ยเด้งมาหลายรอบและ หนึ่ง สอง รอบนี้เป็นรอบที่สามนะคะ ถ้ายังไม่หลุดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ อาจจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อ อันนี้แบบที่หนึ่ง หรืออาจจะเด้งขึ้นแบบนี้เลยก็ได้ ทันไหม อาจจะเด้งขึ้นทำชนะไฮก่อนหน้าแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะเทรดยังไง ถ้าจะ sell นะคะ ถ้าจะ sell นะ ฟิล์มให้ pattern อย่างนี้นะ ถ้าจะ sell เหมือนที่ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดใน Telegram อะทุกคน เราจะต้องรอให้มันเป็น pattern นี้ คือ คิว เอ็ม sell โอเคไหม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คือ pattern คิว เอ็ม sell ถ้ามีสามารถ sell ได้ pattern คิว เอ็ม sell ตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ อย่างที่ฟิล์มบอกว่าเราจะเทรด sell ได้อย่างสบายใจก็ต่อเมื่อมันทำลาย demand ได้ มันทะลุแนวรับนี้ลงไปได้นะคะ แต่ตอนนี้คือก็ยังไม่เกิดอยู่ดี โอเคไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราเทรด sell เนี่ยต้องมี pattern ที่รองรับชัดเจน แล้วก็เป็นการเก็บกำไรสั้นๆ อย่างที่ทุกคนเห็นใน Telegram เนาะว่าฟิล์มให้ sell เนี่ยปลายไส้แล้วก็ลงมาเนี่ยเก็บกำไรก่อนถึง low เดิม โอเคไหมคะ เพราะมันก็มีโอกาสที่จะเด้งได้อยู่เหมือนกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่หลุดแนวรับนี้ใช่ไหม แล้วปรับตัวขึ้นมานะคะ แบบนี้อ่ะมันก็จะกลายเป็นพฤติกรรมทองอีกพฤติกรรมหนึ่งนะคะนั่นก็คือพฤติกรรมย้ำ low นั่นเองนะคะซึ่งถ้าย้ำ low นะคะขึ้นมาแบบนี้อ่ะเราก็หาจังหวะในการเทรด sell ลงไปนะคะซึ่งอาจจะได้อยู่แถวๆราคา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ได้เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีสอง pattern นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครจะเทรด sell เนาะทีนี้ถ้าจะ buy ล่ะคะ ถ้าจะ buy เนี่ยบอกเลยว่ายังมีความเสี่ยงนะคะเพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นแนวรับก็จริงนะคะทุกคนเป็นแนวรับก็จริงแต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่สีแดงทุกคนเห็นไหมมันอยู่ใน supply zone นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะ buy นะถามว่า buy ได้ไหม buy ได้ค่ะ ถ้าจะ buy buy ได้นะแต่ แนะนำให้ลดความเสี่ยงโอเคไหมทำไมถึงบอกว่า buy ได้เพราะว่าตรงนี้นะคะระยะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันปรับตัวขึ้นได้เนี่ยมันก็คุ้มอะนึกออกไหมถ้าระยะตรงนี้มันไม่หลุดจริงๆอ่ะมันคุ้มมากถ้าจะ buy เพราะว่าระยะ เอส แอล เราเนี่ยประมาณ ห้าร้อย สี่ห้าร้อย จุดเนี่ยสามารถที่จะวางได้นะคะถ้ามันหลุดทะลุ เอส แอล เราจริงๆนะคะเราจะแพ้แค่ครั้งเดียวทุกคน get คำนี้ป่ะ มันจะเป็นภาพนี้ถ้าไม่หลุดมันจะเด้งใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่เด้ง มันอาจจะทำเป็นพฤติกรรม base แล้วก็ drop ถ้ามันหลุดลงมาทะลุชน เอส แอล เราได้เราจะแพ้แผน buy ครั้งเดียวและ พอเด้งกลับมาเมื่อไหร่เราเปลี่ยนหน้าเทรดค่ะเราจะกลับไป sell เป็นลักษณะแบบนี้ โอเคไหมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามี pattern ให้ sell เนี่ยสาม pattern แล้วนะ pattern แรกคือ คิว เอ็ม pattern ที่สองคือย้ำ low นะคะ pattern ที่สามคือรอหลุดนะคะรอหลุดแนวรับนี้ย้อนกลับขึ้นมา test เมื่อไหร่เรากลับมาเทรด sell ทันไหมนะคะทุกคนส่วนแผน buy เนี่ยตอนนี้อยู่ที่แนวรับถ้าใครจะ buy แนะนำลดเสี่ยงอย่างที่ฟิล์มบอกนะคะส่วนแผน buy หลักของเรานะคะก็ยังรออยู่ด้านล่างนะทุกคนแผน buy หลักเรายังรออยู่ด้านล่างนะคะรวมถึงโซนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจเช่นเดียวกันอ่ะตีไว้นะคะตรงไหนมี demand เนี่ยเราก็ตีไว้เลยนะคะแล้วพอราคามาถึงโซนเนี่ยเราค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเทรดหรือไม่เทรดมี pattern กับตัวอะไรไหมนะคะค่อยว่ากัน ประมาณนี้นะคะนี่เป็น demand เนาะเปลี่ยนสีก่อนประมาณนี้จริงๆแผนวันนี้ก็เกือบจะเป็นแผนเดิมเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามัน sideway มาตรงนี้หลายวันมากแล้วนะคะทุกคนก็ตามนี้ละกันนะทุกคนก็เทรนยังเป็นขาขึ้นแต่ตอนนี้ติด supply เนาะก็สามารถที่จะเทรดได้ทั้ง buy ทั้ง sell นั่นแหละแต่อย่างที่บอกว่าต้องมี pattern ที่ชัดเจนทั้งสองฝั่งก่อนนะคะโอเคค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะวิเคราะห์เทรดทองแบบได้ได้แบบฟิล์มแบบนี้นะคะหรือว่าอยากที่จะเรียนรู้พฤติกรรมทองคำเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืมนะคะเรามาเจอกันวันที่ห้าสิงหาคมนะคะในคอร์สเทรดทองอย่างไรให้เป๊ะปังนะคะตอนนี้เนี่ยใกล้เต็มสุดๆแล้วนะคะเรารับจำนวนจำกัดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะตอนนี้ก็รู้สึกจะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่ที่นั่งแล้วนะคะในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะสนุกแน่นอนนะคะแล้วบอกเลยว่าเนื้อหาเนี่ยอัดแน่นอัดเต็มสุดๆนะคะฟิล์มกำลังทำเนื้อหาอยู่นะคะบอกเลยว่าโห กำลังคิดอยู่เลยว่าจะสอนทันไหมนะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆนะคะ เพราะว่าในคอร์สในวันนั้นเนี่ยเป็น one day เนาะเป็น one day นะคะ เราก็จะสอนโค้ชโอ๊ตเนี่ยจะมาสอนตั้งแต่เรื่องของ Demand Supply นะคะ เทคนิคเทรดตามรายใหญ่นะคะ แนวรับแนวต้าน pull back toe back นะคะ การดูเทรนด์นะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยก็จะมาสอนในเรื่องของพฤติกรรมทองนะคะ ห้า พฤติกรรม ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะอัปเดตคอร์สใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันมีพฤติกรรมอีกพฤติกรรมหนึ่งที่งอกขึ้นมานะคะ บอกเลยว่าจุกๆ แน่น ๆ แน่นอนนะคะ แล้วก็อาจารย์เต้ยก็จะมาสอนในเรื่องของ mindset ปิดท้ายด้วยนะคะ ฟิล์มว่าวันนั้นน่ะมันเป็นวันที่แบบว่าครบจบในวันเดียวอะทุกคน แล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนตั้งใจนะ ถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจจะไปแล้วนะคะ เคลียร์สมองไปโล่งๆ นอนให้พอ โอเคไหม ไปวันนั้นน่ะขอให้เปิดสุดๆนะคะ แล้วก็รับไปนะคะ ใครรับได้มากก็จะได้มาก โอเคไหมคะนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นวันเรียนสดเนาะไม่สามารถที่จะเรียนย้อนได้นะคะ ก็ตั้งอกตั้งใจนะคะ ในวันนั้นอย่างเต็มที่ละกันนะคะ ใครยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ แนะนำมากๆเลย เพราะว่าคุณจะไม่เห็นราคานี้จากคอร์สของ Bravo อีกแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากๆเลยเนาะถ้าเกิดใครสนใจก็ทักแอดมินไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ เอ็กซ์ ที บี มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง เอ็กซ์ ที บี เท่านั้นค่ะ